ไหนอะแค่นี้ไม่เอาแค่นี้ เอาพอพอเอาแค่นี้ก่อน
ก็จะได้รู้ว่าเม็ดเท่าไหร่
เม็ดเท่าไหร่
ที่บัตรแมนได้ไปเนี่ย
ซื้อมาร้อยยี่กำไรแปดสิบบาท หมูโลนะ เทศบาลเทศบาลเมืองกันตังแล้วก็ เลือกตั้งนายก เทศมนตรีเมืองกันตังนะครับเพื่อป้องกันเหตุ รวมทั้งการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับในการ ป้องกันเหตุความไม่เรียบร้อยซึ่งป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ในช่วงเลือกตั้งนะครับนั้นเราก็จะมีการ ปล่อยแถวระดมไปเมื่อวานนะครับตอน สิบเจ็ดนาฬิกา คลองเต็งโคกยางนายงหนองตรุษตั้งด่านสี่จุด ห้าจุดเมื่อคืนคืนนี้ สัญจรผ่านไปมานะครับแล้วมีการตรวจปัสสาวะ อันนี้เอามาเป็นส่วนหนึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดย สารวัตรสืบสวนนะครับพันตำรวจตรีโชคก็ สามารถจับกุมนะครับปีนะครับอยู่บางเป้ากันตัง ได้ยาบ้า พัน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดเม็ดนะครับยาไอซ์ ศูนย์จุดเก้าหก พันเก้ามมนะครับไม่มีทะเบียนกระบอก มีแมกกาซีนนะครับเก้านัดนะครับแล้วมีเครื่องกระสุนปืน แล้วก็มีการใช้ พรบการยึดทรัพย์นะครับทั้งหมดก็จะ สี่ สี่หมื่นสองพัน บอกว่าเคยติดคุกมาแล้ว มีเครือข่ายในเรือนจำ นะครับซึ่งเราจะขยายผลต่อไปนะครับ ซึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นกระบวนการที่ใหญ่พอสมควรนะครับเราก็จะประสานทั้งภูธรจังหวัด ภูธรภาคในการขยายผลต่อไปนะครับ แล้วก็สอบถามแล้วลูกค้าเนี่ย บางส่วนเนี่ยเป็นคนขับรถบรรทุก ในเขตกระตังก็ผมก็จะดำเนินการในส่วนของการขยายผลการ ตรวจปัสสาวะคนขับรถบรรทุกเดี๋ยว ขับรถ ไปชนพวกเราก็ชาวบ้านก็จะ
เรือนจำที่ที่ที่นี่เหรอคะที่ตรังเหรอคะ
มันได้เช้าว่ามันต้องปิดล้อมเมืองหมดลูก
ไม่ชวนเราไปกัน
ก็